สวัสดีครับ วันนี้ผม กับลูกๆนะครับ มา เดินเลาะนะครับที่ หมู่บ้านดอกไม้นะครับ ที่นครนายกคลองสิบห้านะครับ ซึ่งเป็นหมู่บ้านที่ เต็มไปด้วยดอกไม้นะครับ นานาพันธุ์นะครับ ที่เขาเพาะไว้ขายนะครับ วันนี้เราจะมาซื้อ ดอกไม้เพื่อไปปลูก ชมเล่นสวยๆนะครับ เป็นกลุ่มของ ดอกไม้กระถางเล็กๆนะครับ ไปดูกันครับว่ามีอะไรบ้างครับ นี่ครับก็จะเป็นกลุ่มของตะบองเพชรนะครับที่สวยนะครับ นะครับ กระถางไม่แพงครับ ประมาณยี่สิบห้าบาทก็มีห้าสิบบาทแล้วแต่ นะครับ แล้วแต่ขนาดนะครับ นี่ครับสวยๆเลยครับ สวยๆเลย นะครับ ไม่แพงไม่แพงกลุ่มที่เป็นสีก็จะ มีราคาขึ้นมาหน่อยนะครับ อยากกินนี้ร้อยสองร้อยแปดสิบนะครับ สองร้อยแปดสิบก็มีนะครับ นี่ครับ สี่ร้อยห้าสิบก็มีที่เป็นหัวสีนะครับสี่ร้อยห้าสิบก็มี นะครับ นี่ครับ คุณแม่กับคุณลูกก็เดินชมอยู่ครับ เดินชมอยู่เดินเลือกอยู่ว่าจะเอาต้นไหนครับ
แม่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 
ได้มายังครับได้มาหรือยัง นี่นะครับ
แม่อยากได้ต้นนี้อ่ะ
ตะบองเพชรสวยๆครับนี่ครับ
แม่อยากได้ต้นนี้
ไม้กระถางเล็กๆนะครับ
นี่แม่อยากได้ต้นนี้
นี่ครับ กลุ่มดอกหัวสีครับ ดอกหัวสีเจ็ดสิบบาทนะครับหกสิบบาทก็มี นะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากเลย นี่นะครับ นี่ครับ มีไม้ใบด้วยนะครับ มีไม้ใบด้วยร้านใหญ่พอสมควรนะครับ มีหมด นะครับ ที่นครนายกนะครับ มาเลาะ ซื้อหามาชมได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ครับ สวยๆครับสวยๆครับ นี่ครับนี่ครับกระถางนี้ใหญ่นะครับ สวยมากนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เป็นร้านขายส่งด้วย ขายส่งขายปลีกด้วยนะครับ แถวนี้ จะขายส่งขายปลีกด้วยนี่ครับ บรรยากาศของร้านนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยพันไม้สวยๆเลยครับ เยอะๆเยอะแยะเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปเลาะดูอีกนะครับ ว่าครับกลุ่มไม้สวยๆนะครับ ไม้ที่กำลังเป็นที่นิยมนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากเลยนะครับนี่ นี่ครับ ก็ไม่แพงครับ อันนี้แสงเงินแสงทอง ห้าสิบบาทครับห้าสิบบาท อันนี้ก็มีนะครับ ดอกสวยๆนะครับสวยๆ อันนี้นะครับ ต้นเศรษฐีรวยทรัพย์ นะครับ สวยนะครับ สวยสวยสวยมาก แม่ลูกก็เดินเลาะอยู่ไม่รู้ได้กี่ต้นละนะครับ หลักทรัพย์ห้าสิบ นี่ครับสวย สวยงามนะครับ อันนี้สุขสมปองนะครับนี่อ๋อไม่เอาสุขสมปองนี่เหรอ อันนี้สุขสมปองนะครับเป็นไม้ไทย นะครับเจ้าของร้านบอกว่าเป็นไม้ไทยสีสีแดงสีไม่เปลี่ยนนะครับสีสด นะครับสวยครับสวย นู่นครับบรรยากาศร้านใหญ่มากนะครับต้นไม้มีเยอะแยะนะครับ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาแถวนี้ก็แวะมาซื้อได้นะครับ บรรยากาศของ ร้านนะครับร้านนฤมลอินทิราพันไม้นะครับพันไม้เยอะแยะเลย สวยๆนะครับสวยๆอันนี้โคตรรวยนะร้อยห้าสิบ ต้นโคตรรวยนี่ครับเป็นกลุ่มของ ไม้แคระนะครับไม้ดัดไม้แคระนะครับก็จะสวยนะครับอันนี้เป็นกลุ่มไม้ดัดไม้แคระนะครับที่หมู่บ้านสวนดอกไม้ครับมีเยอะแยะเลยนะครับมีหลายเจ้านะครับทั้งหมู่บ้านเต็มไปด้วยไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ที่นครนายกคลองสิบห้านะครับใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะซื้อหาได้เลยนะครับไปประดับ
ฮัลโหลค่ะ
นะครับไปประดับบ้านเรือนนี่ครับไม้ดอกไม้ประดับครับ สวยๆครับ ของ มีขายนะครับมีขายมีเป็นร้อยๆเจ้าพันๆเจ้าเลยนะครับพี่น้อง ใครสนใจอยากมาซื้อก็มาได้เลยนะครับ ครับตอนนี้ต้นไม้เราก็มาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับวันนี้เราไปเดินซื้อต้นไม้มา ได้หลายต้นพอสมควรครับวันนี้ ได้หลายต้นพอสมควร มีแต่ต้นสวยๆนะครับอันนี้ต้นอะไรนะเนี่ย
อะไรนะ ว่าอะไร อะไรนะ
แดงๆนี่ต้นอะไร
หลักทรัพย์อะไรนะใช่ไหม หลักทรัพย์ใช่ไหมพี อะไร เนี่ย
อันนั้นก็มีนาคราชใช่ไหม
ไหนนาคราช
น่ะอะไรโอ้ลินมังกร
ลินมังกร นาคราช
ลินมังกร อันนั้นอะไรใบเขียวๆอะไรต้นอะไรครับ
แม่แม่ไหนไหนว่าถังจระเข้อันนี้อะไร
ใบเขียวๆนี่ต้นอะไร
อะไรนะหยก
ยกอะไรอะ
กวักมรกต
กวักมรกตอันนี้แหละครับใบด่างๆเนี่ย
อะไรอ่ะ หัวใจเศรษฐี
หัวใจเศรษฐีเขียวๆนี่แหละครับ
เปเปอร์หยก
เปปเปอร์หยกนะครับมีตะบองเพชร ของน้องพึกด้วย
แคตัสแคตัส
เค้กตัดนะครับในกลุ่ม cactus อ่ะไหนโชว์หน่อยครับต้นไหนที่สวยที่สุด เค้กตัด
เอามาหลายต้น
มาหลายต้นเลยนะครับ อ่านะครับ นี่น้องพึกชอบปลูกต้นไม้ครับ
เนี่ยอันนี้แม่เอามาใช้ให้
เลยลูกอ้าวน้องพึก น้องพี่ก็หันหน้ามาหน่อยลูก มาทางนี้ทางพร เออ โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยว
ขนมอะของหนู อันนี้กล่องหมดเลย
หมดเลย
หมดเลยยกให้พ่อดูหน่อยที่ของหนูตอนนี้
ของพวกเราอันใหม่อันนี้อันนี้
อันนู้นเนี่ย
หนูปลูกกับลูกอ๋อ
ขอ อันนี้อาจารย์ยาขอ
เฮ้ยตั้งไว้นี่แหละเดี๋ยวมันหล่นเออเอาไว้นี่แหละให้มัน
อาจารย์ยาขอใช่ไหม
น้องหนูหันหน้ามาทางพ่อสิ
สวย
แม่รดน้ำอันใหม่เนี่ย
อ่าหนูเป็นคนปลูกกับลูก
อันนี้แม่สั่งช่วยกันช่วยกันช่วยกันปลูก
เหรอ ช่วยกันปลูกช่วยกันปลูก
อันนี้ อันนี้ของใครแม่ แม่อันนี้ของใครหมด
เนี่ยสวยมาก
ของพี่พีคบันไดสวรรค์
บันไดสวรรค์นะครับ
อันนี้ของแม่ซื้อบันไดสวรรค์ใช่ไหมนี่ของแม่
นี่ดอกบันไดสวรรค์ ครับ
อันนี้กระบองเพชร
อ่าตะบองเพชรของหนูแล้วลูกยกยกยกช่วยหน่อย
หนูเอามาแต่เป็น ขนม
หนูได้ต้นอะไร
ไม่ต้องยกลูกไม่ต้องยก
เอา
แม่นี่ต้นอะไรเนี่ย
นี่ไงหนูเอาต้นนี้นี่ลูกนี่
ฮะ
นี่นี่ต้นใกล้ๆนี่
หนูหยิบนี่ต้นนี้ต้น
ต้นของใครนะ
ของน้อง
ต้นอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ อันนี้อันใหม่
แม่จำชื่อไม่ได้
แม่อันนี้อันเก่าหรืออันใหม่แม่
สวยลูกสวยสวย
ไม่
เออไม่ใช่ไม่ใช่ของไอ้พึก อันนี้ของใคร
เอ้ยแม่ซื้อมาให้คือ
อันนี้ของเราไม่ใช่เหรอ
ครับ
ซื้อมาให้คือ
เรารักษามัน
นี่ครับเราจะเลี้ยงต้นไม้ในบ้านเช่าของพวกเราเองนะครับเราไม่มีพื้นที่นะครับ นี่ครับ อ่านะครับนี่แหละครับ พันไม้ของครอบครัว wangkham family ของเรานะครับเรากำลังปลูก นะครับจะต้องสวยแน่ๆนะครับเราก็บอกว่ามันมีจานเลย นะครับน้องพึกเพิ่งจะนอนตื่นนะครับหลับมากับรถครับ โอเคครับเดี๋ยวนะครับนี่คุณแม่ย่อลงหน่อยครับ
มีกระจิ๋วด้วย
โอเคครับถูกอกถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ wangkham family กับพันไม้สวยๆครับสวัสดีครับเย
หนูเอาเอาขอ้ง